สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นปฏิทินกันนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งพฤษภาเราจะเลื่อนให้หมดแถวนี่เลย มาดูกันมันจะไปตกอยู่ที่ไหน โอ้ โอ้ นี่ เนี่ย มันไปไม่ได้ สงสัยวันพุธเป็นวันโชคร้ายซะแล้ว ใช่วันนี้เหมือนกัน แล้วปัญหาก็คือเราจะกลับยังไง อ่า นี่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  นี่ นี่คือ ติ๊กเกิดเลย ทำไมมันแก้ไขไม่ได้อ่ะ อืม นี่ไงกับเตือนเอากลับไม่ได้ ช่างเรื่องนั้นมาก่อน สิบนาทีก่อนก็บ้าแล้ว นี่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 โอ้โห โอ้ สุดยอด โอ้โห ขนาดนี้ยังอัดนานเลย เพราะงั้นวันนี้เราจะมาจบกับ นี่เราจะจบกันตรงนี้ บ๊ายบาย